สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ กับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักของท่านนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักของท่านเนี่ยจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพจูปิเตอร์ค่ะ สัญญาณเตือนว่าความรักในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วย ความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ มีการให้เวลาซึ่งกันและกันมีความได้ใดเป็นชิ้นเป็นอันจากคนรักนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ถือว่ามีความเป็นผู้นำมีความโดดเด่นแล้วนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ คุณก็จะได้ทำอะไรค่อนข้างที่จะ มีผลงานหรือทำแต้มทำให้คู่รักของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยรู้สึกพึงพอใจมากยิ่งขึ้น จนเขาต้องพึ่งพาอาศัยคุณนั่นเองนะคะ ก็ถือได้เรียกว่าเป็นดวงความรักที่สดใสเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้ถ้าใครที่คบหากันมานานอยากจะพาคนรักเนี่ยนะคะ ไปแนะนำให้รู้จักกับญาติผู้ใหญ่ก็รีบพาไปแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาด้วยนะคะ พูดคุยเจรจาเรื่องของความรักก็ถือว่าลงตัวดีค่ะ แล้วก็ถ้าหากต้องการอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ